มายัง
มายังอ่ะ
มายังครับ
ไม่ดูไม่ดู
รับสมัครนักศึกษาฝึกงานด้วย นาดาวบางกอก
ไม่ยังไม่ยังอ่ะ
เราเริ่มยัง
เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
โอเค เมื่อกี้ก็
เมื่อกี้ก็คือ YouTube Channel นะครับของนาดาวบางกอกนะครับมีปัญหาเราก็เลยต้องไลฟ์ย้ายมาไลฟ์ใน Facebook กระทันหันนะครับแล้วก็เมื่อกี้คือระบบเสียงมีปัญหาอีกแล้วก็เลย
ครับผม ตอนตอนนี้ทุกคนได้ยินไหมครับ ทุกทุกคนได้ได้ยิน ได้ยินเสียงไหมครับ
มันต้องแบบนี้สินี่ไงได้ยินแล้วจ้ากรีดนะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ก็โอเค
โอเคเรามา wrap up กันใหม่ดีกว่าว่าวันนี้นะครับเรามา unbox นะครับเป็นตัว
อ่าโอเคได้ ครับผม
photobook ของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับก็ที่จริงเราได้เปิดกันไปแล้วก็จะมีนี่สติกเกอร์นะครับ
ครับผม สติกเกอร์
มี flashcard ที่เป็นรูปแล้วก็เป็นลายมือพวกเราด้วยที่อยู่ในนั้น
flashcard แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
การ์ด
photocard
photocard ใช่อันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
photocard
เป็นลายเซ็นกับหน้านะครับผมของพีพีกับผม แล้วก็เป็นคู่อีกอันหนึ่ง
ครับ
อันนี้จะเหมือนกันทุกอันเลยปะหรือสุ่มครับ
มันจะมีเหมือนกัน แล้วก็สุ่ม
รูปรูปกินกับผีอ่ะจะเหมือนกัน
เหมือนกันแล้วก็รูปคู่จะเป็นรูปสุ่ม
แต่รูป
อ่า
รูปคู่เป็นสุ่มอ่า
รูปรูปเนี้ย หล่อๆเนี่ย กับไอเนี้ย
เออ
จะเป็นรูปเหมือนเดิม ส่วนรูปคู่เนี่ยจะเป็นรูปที่สุ่ม
ใช่
เข้าใจไหม แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมี photobook photobook สองเล่ม ก็คือเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นของผม เล่มหนึ่งของพีพี คือบทสัมภาษณ์ของผมก็จะอยู่ในเล่มนี้
แล้วเวลาซื้อเราก็ต้องเอาเล่มบิวกินไปทิ้งแล้วก็เหลือแต่เล่มพีพีใช่ไหม ใช่โอเค
ใช่อ่ะใช่
ไม่ดูแล้วเล่มบิวกินอ่ะเบื่อเปิดมาเยอะแล้ว
ก็ตะกี้ดูจนจบแล้วนี่
ก็ไม่ดูแล้วเบื่อเอามา
อ่ะตะกี้ เดี๋ยวก่อนตะกี้พีพีเปิดให้เล่มนี้ให้ดู แล้วก็เหมือนกับว่าให้ดูไปพอสังเขปแล้ว แล้วก็เหมือนว่าเปิดให้ดูไปบ้าง เดี๋ยวผมจะดูของพีพีบ้าง
ไม่แต่ว่าเราบอกเขาก่อนเรา wrap up เขาก่อนว่าที่จริงนะครับ photobook เนี่ย
ฮะ
ที่จริงเราสามารถ pre-order ได้ตั้งแต่ part ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหานี้ที่ยังได้อยู่นะครับที่
ครับยังได้อยู่ ใช่ทาง
Lazada Thai Ticket นะครับแล้วก็ช็อปของนาดาวนะครับ
ครับผมมา สำหรับของเล่มของ พี พี ก็จะเป็นเล่มที่เป็นหน้าปกเนี่ย ถ่ายที่อควาเรียมที่ ที่เป็นของ อ่า part สองนะ ไม่เป็นไร เราใส่ไว้นะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ฮะ โอเค ในเล่มก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็เนี่ย โอ้โห สวยงาม โอ้ย สามหน้าแล้วเปลืองกระดาษจริง อ่ะ พูดเรื่องกระดาษอีกทีสิ พูดเรื่องกระดาษอีกทีสิ
กระดาษนะครับก็ที่จริงกระดาษ ตัวกระดาษใน photobook เนี่ยเป็นเป็นกระดาษ import เลยเพราะว่าปกติพอมันเป็นกระดาษด้านเอ้ามันจะพูดเรื่องกระดาษอ่ะ
ก็พูดไปสิ ก็นี่จะให้ดูกระดาษไง
บอกว่าพอมันเป็นกระดาษด้านเนี่ยแล้วปกติสีมันจะจมแต่ว่าตัวนี้เป็น import จากต่างประเทศเลย ถึงจะเป็นด้านแต่ว่าสียังสดอยู่ นะครับ
นี่อะไรนี่คือถ่ายตอนไหน
เผลอๆอันนี้น่าจะรอถ่ายอะ
ที่
ที่
เคฟเหรอ
ไม่ใช่ที่บ้าน
อืม โอ้นี่ก็ก็ก็คือเหมือนจะคล้ายๆกันเพราะว่าอย่างอันนั้นก็จะไล่มาตั้งแต่
ได้
part หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งอันนี้มันจะเหมือนเล่าเล่าผ่านมุมมองพีพีรูปมันก็จะเป็นรูปเนี่ยก็
แล้วก็ไปจบ part สอง
ไปอีกมุมหนึ่ง มีทำหน้าต่างๆอืมอันนี้กล้องฟิล์มพี่ยงใช่ไหม
ใช่ใช่เปล่าว่าเป็นพี่หลินเปล่า
ไม่รู้อ่ะมีหลายฟิล์มอ่ะก็คือเป็นทีมนาดาวนี่แหละ เออนี่มันเป็นกระดาษด้านที่ที่สีมัน สดนะ อันนี้ที่
ร้านดีบุก
ดีบุกใช่
ไปมาล่าสุดแวะไปหาพี่เขามาพี่เขาไม่อยู่ไปพังงานสักอย่างพอดี
ฮะพี่คนไหน
พี่เจ้าของร้าน
ชื่ออะไรพี่เขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไรพี่เขา
ยุ่งอะไรอ่ะ
นี่รู้จักจริงเปล่ามาถึงพี่เขาพี่เขาคนไหนเปล่า
ยุ่งอะไรอ่ะ
เมื่อไปถึงก็น้องพีพีมาหาหรือเปล่าไม่รู้จักใครคะน้องพีพีไม่มั่วเปล่าไก่ไปเรื่อย
ยุ่งอะไรอ่ะ
ดูต้องให้คนมามาทำ
ไหนเอามาใกล้ๆก่อน
ไม่ต้อง
หาทำน่าเกลียดมัน เนี่ยเนี่ยดูดู
เล่มเล่มนี้เขาเผยแพร่ไปแล้วทั่วทั่วทุกราชอาณาจักรไปแล้วมันมีคนได้รับไปแล้ว อันนี้เป็นรูปดมยาดมนี่น่ารักดีเนี่ย อืม นี่รูปนี้ก็มี Hidden Gem เป็นพี่บอสอยู่ตรงในรูปนี้ นี่ใช่ไหมก็จะเป็น พี พี ผมแล้วก็พี่บอสอยู่ในนี้ เป็นแบบเป็นเป็น Hidden Gem ของของของแปลรักฉันด้วยใจเธอที่บางคนอาจจะยังไม่รู้เอ๊ะ
วันนี้
นี่อ๋อปกแบบนี้ อ๋อตุ๊ตี้น่ารักมาก น้องสเนล
หลิน
นินเล็กพาเพลินเมคอัพ นี่นี่นี่ขอโทษนะเสา
โอ้โห อันนี้คือสุดๆอันนี้คือสุดๆคือโพสได้ดีมาก
เสาคือสูงขนาดนี้ยังจะก่ายขาขึ้นมา สุดๆคืออะไรสุดๆ
อันนี้คือถือว่าถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องตามตามตามกฎบัญญัติของอะไร
อันนี้ถูกต้อง
ตามหลักอะไร ถูกต้องตามหลักของอะไร คือถูกต้องต้องมีพูดได้ว่าว่ามันถูกต้องตามอะไร อะไรคือถูกอะไรไม่ถูกมันต้องมีมาตรฐานมาวัด ไม่ใช่มันถูกต้องถูกต้องเลยพูดไปเรื่อย
ถูกต้องตามหลักโมเดิร์น
โอ้ยนี่ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะที่เราไปถ่ายที่ภูเก็ตนะ
ปีกว่าปีหนึ่งประมาณเกือบเกือบปี
ปีกว่าอะไรมันกรกฎาปีกว่าอะไรเรากลับมาต้นสิงหาปีกว่าอะไร นี่ตอนตอนนั้นผมหล่อมากเลยดูหน้าแบบอ๋ออ๋อ
แต่ว่าแสดงว่าตอนนี้
ไม่
อ่า ถูกต้อง
ไม่หมายถึง
เขายอมรับเองนะเขาพูดเองนะ
ไม่ผมไม่ฟังอะผมความความจริงก็คือความจริงผมผมทราบผม
ความจริงก็คือ
ความจริงคืออะไร
ผมทราบความจริงก็คือแล้ว
ความจริง
ผมทราบความจริงอยู่แล้วผมไม่ผมไม่จำเป็นต้องต้องต้องมานั่งพิสูจน์เรื่องนี้กับใคร แล้วนี่เป็นแมวอะ
นี่เรื่องนี้เด็กมาก
ฮะ ไม่ได้เด็กหรอกคือเด็กคือความคิดอย่างเดียวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กายภาพ
ไหน
อันนี้รูปนี้
เราจะเห็นแล้ว
โปสเตอร์ รูปนี้ศาลเจ้า อืม อืม แซมมี่ นี่นี่คืออ๋อซีน ใต้น้ำต่อมา
บิวกิ้นมีมีคนคอมเมนต์ว่าอยากดูบ้าง
เออให้เขาดูด้วยด้วย
นี่ดูหลังแขนผมดิ
ไม่ไม่เห็น
ดูหลังแขนผมดิ ปักอะบักปัก นี่คืออย่างนี้ผมไม่เปิดถกเสื้อไม่ได้คือไม่อยากจะถกขึ้นมาคือหลังแขนนี่คือตรงนี้แบบเป็นบักบัก
ดู
ก็เธอดูของเธอใช้ก็ดูของเธอสิ แล้วดูอีนี่น้ำกินธรรมศาสตร์หน้าเฉยเลยมั่วซั่วไปหมด
ล้างตาจากน้ำทะเล
น้ำทะเลมันฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
คาชื่อ
ดูดูก็รู้ว่าใครเสียสละเห็นไหมใครอยู่ในห่วงยางใครใครใครเกาะห่วงยางใครเอาห่วงยางมาให้
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใคร
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็นยังไง
มันก็ต้องเสียสละอยู่แล้ว มันจะมาได้อะไรอ่ะ
พีพีเปิดเต้นพี่กิ้นให้คนดู
ไม่เปิดละ เปิดให้พี่กินหน่อย
อืม
นี่นี่ซีนนี้ด้วยซีนซีนเสื้อในสีแดงที่ที่ได้
Best Viral
Best Viral Scene นี่ก็มีเล่าเล่าถึงซีนนี้ด้วยในนี้นะใครอยากรู้โดยเบื้องลึกก็ลองมาอ่านว่านี่ไงนี่เป็นรูปใหญ่ใช่ไหม วันนี้ไม่เข้า part สองเลยเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งอะเนี่ย เยอะมาก ยังไม่เข้า part สองเลย โอ้นี่คือ เอ side story side story side story อันนี้คือนี่เป็นรูป พี พี สองกระจกนะฮะอันนี้เป็นเป็นรูป พี พี สองสองกระจกก็ก็จะเป็น
สู้เขาพี่
นี่
ฮะ
พี่อย่าไปยอม
เป็นรูปพี พี สองกระจกก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
พี่สู้เขา
พี่เหนื่อย
หาหาเรื่องสู้เลย
พี่เหนื่อย
เหนื่อยเลยตะกี้พูดไม่หยุดเลยเหนื่อยเหนื่อย
พี่เหนื่อยวันนี้พี่ตื่นเช้าอ่ะ
ทรายเต็มหลังเลย Side Story ใช่ไหม ก็เป็นพี่บอก อ๋อ นี่เข้า part สองแล้ว
แขนใหญ่มากเลย
ไม่เห็นใหญ่เลย ใหญ่เหรอ ไม่ใหญ่ จะแขนใหญ่แขนเล็กก็แล้วมันมันมันมีปัญหาไง มันก็ก็คนเหมือนกัน ไม่จะต้องหมายเลย
เบื่อ <laughs> เบื่อ
อย่าความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่า ทางเทคนิคเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมาเบื่ออะไรอยากพูดแบบนี้ ดีเลย
ไม่เบื่อเทคนิคเลยเบื่อเธอ
ฮะ
เบื่อเธอล้วนๆเลย
ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายสำหรับเรื่องนี้นะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อืมนี่ผมแดงแล้ว
ไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ฮะ ก็คุณดูของผมไปแล้ว ผมก็ดูของคุณไงเมื่อกี้ดูฉันก็ไม่ได้ดูเลย เธอก็ดูอยู่คนเดียวก็นี่ของเธอฉันก็ต้องดู อันนั้นฉันเป็นคนพูด ฉันก็รู้แล้วว่าฉันพูดอะไรบ้าง
ไม่ได้ดูสักหน้าเลยเนี่ยก็จะจะเปลี่ยนแล้ว
เอ อ ใจเย็น
ไม่ดูไม่ดู ไม่ต้องดูดูแบบนี้ เห็นแล้ว สุดๆนี่อันนี้คือหน้าแบบ หน้าแบบทุกวันที่เจออ่ะก็หน้าอย่างเงี้ย หน้า หน้าไงวะ โอ้ย
ฮะ อะไร อันนี้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้เขาดูไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ซื้อ มันเป็นไฮไลท์ อ๋อ นี่ไง เป็นรูปจาก พี่ยง พี่หลิน พี่เคิล พี่ออม อ่า มีสี่คน Executive Editor ก็คือพี่ยงของเรานั่นเองนะครับ Daddy ใหญ่ของเรา เขาบอกว่าเขา คัดรูปเลือกมา คัดคัดเลือกรูปมาหลายเดือน แล้วก็ไม่ได้นอนเลย มันทำงานแต่ละวันนี่คือ เลือกแล้วเลือกอีกสกรีนแล้วสกรีนอีก
มีวันหนึ่งพี่ยงเลือกถึงเท่าไหร่ ตีห้าก็มี ตีห้าแล้วก็ยัง
คือเขาเขาไม่ให้ใครเลือกเลยนะ เขาต้องเลือกเองนะ เพราะว่าเขาอินมากกับโปรเจกต์นี้
ใช่ตื่นมาอีกสองชั่วโมงเราเลือกใหม่
คือถ้าใครไม่รู้ตรงนี้ผมพูดเลยนะว่าผมเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพี่ยง ลงทุนแล้วก็อินกับโปรเจกต์นี้มากแล้วก็เหมือนกับว่าเลือกรูปด้วยตัวเองทำทุกอย่าง แล้วก็เหมือนกับว่าจัดการเป็นเป็น Executive Editor ของของงานนี้เองเลยนะครับผม นะอ่ะนี่ อันนี้เป็น photocard ของอันนี้ใส่ซองคืนใส่ซองคืน พวงกุญแจ
ขายต่อไหม
นี่ผมยังไม่ได้สักอันเลยเนี่ย
เออขายขายต่อเลยได้ไหมเดี๋ยวซื้อเลย
ถามกิฟ
อ๋อมันต้อง pre-order
ไม่มีให้ผมสักเล่มเลยเหรอ
ไม่มีเขาบอกว่าทุกคนต้อง
ยังไม่มา
ยังไม่มา
pre-order
แล้วใน Twitter นี่ของใครยังไม่มา
ของคนอื่น
อ๋อแล้วไปแล้วไป
เศร้าจุง
พรีไปแล้วครับอ่า อ่ะพูดคุยอ่านคอมเมนต์อีกสักหน่อยสั้นๆก่อนที่เราจะจากลากันไปเพราะเดี๋ยวเราจะ
เขาบอกว่ายังไม่ได้ดูเล่มแรกเลยอะ
ไม่ทันเคอร์ฟิว
อะไรนะครับ
เออ พี่พีเปิดเล่มแรก
ยังไม่ได้ดูเล่มแรกเลยอะ
อ๋อก็เพราะว่าตอนแรกเล่มแรกมันอยู่ในไลฟ์แรกใช่ไหมแล้วอัน
มีปัญหา
อ่ะ
ดู
นี้มัน
แรป
เล่มแรก
คัด
แรปแรปอัพ
ใช่ไหม
อ่ะ
สั้น
แล้วเอาสั้นๆ
อึ๊บ ให้ดูใหม่
เฮ้ยล้างมือก่อน
ๆอย่าฉี่ใส่ photobook
เออ
ขอโทษนะครับ นี่คือกระดาษด้านที่สีสด นำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ใช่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 กระดาษทิชชู่นะครับคุณฉีดแอลกอฮอล์แล้วมันจะลอกหรือยังไงคุณ คุณเชอรี่ต้องต้องนิดนึงนะครับคุณเชอรี่
ดูเล่มหนึ่งดูเล่มหนึ่ง
ว่าไงฮะคุณกิฟต์จะพิมพ์อะไรบอกฮะ คุณเพรเซนต์กิฟต์ หน้าปกกันน้ำนะครับคุณเพรเซนต์กิฟต์บอก
โอ้โห
project manager ของเรา
สุด
หน้าปกนี่กันน้ำนะฮะ คือถ้าใครซื้อไปแล้วฝนตกนี่ก็คือบังหัวแล้วก็เดิน ได้เลยตามสบาย นะ คือเขาอะบอกว่ายังไม่ได้ดูเล่มหนึ่งเลย
หารูป
อืม
และเธอ ก็ดู แต่เขาก็ยังไม่ได้ดูเหมือนเดิมไง
หารูปให้เขาดูอยู่
เขาก็ยังไม่ได้ดูเหมือนเดิมไงประเด็นอะใช่ไหม
รูปอยู่ ดูหน้า เออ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 อย่างเงี้ย
พี พี is so handsome today
Thank you ครับ
แค่นี้
ไม่ให้ดูแล้วพอ
ผมไม่ต้องรู้เลยเพราะเพราะในนี้มันเป็นบทความของผมผมพูดทุกอย่างผมรู้ทุกอย่างอยู่แล้วมันเหมือนเล่มของคุณ ผมก็เปิดดูเพราะว่าคุณเป็นคนพูดทุกอย่างคุณก็ต้องทราบอยู่แล้วมันมีอะไรบ้างใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกคน พีพีน่ารักไม่จริงนะครับต้อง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  ลองเห็นหลายๆมุมแล้วก็ ลองไต่ตองอีกทีหนึ่ง
อะไรนะ ยอมยอมไป
ไม่จบ
เออก็จริง มีใครเข้าข้างไหมเนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ยมีใครเข้าข้างไหม
อย่าตีกันโว้ยนี่ใครพิมพ์เนี่ยพี่แท็เหรอ พี่แท็ใช่ไหม พี่ทีมเหรอ ใช่พี่ป่ะ พี่แท็ชัวร์แท็นี่แท็คุณแท็นี่แท็บอกว่าอย่าตีกันโว้ย T A D D Y T A D ในอินสตาแกรมแท็นี่แท็
ทะเลาะดีกว่า เอาเลยไหม
Unboxing
unboxing แล้วก็ทะเลาะกันเลย
อันอันไม่มีแล้ว boxing เดียว
เออเออเออ โอเคมา เดี๋ยวเราต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
ไปไหนต้องรีบไปไหน
เรากลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
มันมีเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวตั้งสามทุ่ม
อาจจะไม่ต้องกลับนะ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนทำไมมันต้องใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเลยไงนี่เพิ่งทุ่มครึ่งเองครับ
มันต้องไปเก็บของมันต้องขับรถมันต้องนู่นนี่นั่น
ก็นี่ไงครึ่งชั่วโมงเร็วขับรถไปแล้วไง
ต้องกินข้าวอีกเดี๋ยวต้องลงไปหมักมอ
ที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอก็กินที่บ้านเลย
ฮะ โอเคโอเคครับก็สำหรับ photobook วันนี้นะครับที่เรา unbox กันไปนะครับก็ สามารถ pre-order ได้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับได้ที่ Thai Ticket แล้วก็ที่ Shop Nadao แล้วก็ Lazada นะครับก็ ทั้งหมดข้างในเนี่ยก็คือจะมีหนังสือสองเล่ม Wrap Up อีกทีหนังสือสองเล่มมีสติกเกอร์มี
ครับ
photocard แล้วก็มี flashcard นะครับก็แต่ว่าไอตัว photocard เนี่ยมันจะมีรูปคู่ที่เป็นแบบสุ่มยังไงก็ทุกคนก็ลองลองหาซื้อดูนะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ
ย้ำอีกทีย้ำอีกที กระดาษเนี่ย เป็นกระดาษนำเข้านะครับนี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่า พี โอ ดี ที่เขาแนะ ย้ำให้ผมพูดมากคือเป็นกระดาษด้านที่สีทำไม
สีสด
สีสด คือกระดาษถ้าสีสดต้องกระดาษมันแต่นี่
และเป็นหน้าปกกันน้ำด้วย
ใช่ระบบกันน้ำด้วยนะอันนี้คือกระดาษด้านแต่ สีสด แม่คุณ กระดาษด้านมันสีสดได้ยังไง ไม่อยากจะเชื่อ คือ ต้องซื้อแล้วกระดาษด้าน แต่สีสด
เก็บก่อน
จะบ้าตาย
เดี๋ยวพัดมือ
นะ กระดาษด้านที่สีสดนำเข้านะครับนำเข้าย้ำว่านำเข้าจากต่างประเทศ ใช่นำเข้าก็ต้องจากต่างประเทศอยู่แล้วถ้าในประเทศจะเรียกว่านำเข้าได้ไงใช่ไหม
อ่านคอมเมนต์อยู่
ฮะ
คลามดาวเขาบอกคลามดาว
คือ อ่าคำดาวคือ อ่ะเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษแล้วกันคือ uh, the paper that we have used for the photo book is an imported paper because actually normally if if you want to print and we we if you want the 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 color of the, the of the paper to be very colorful, you need to to use the กระดาษมันเขาเรียกว่าอะไร
Glossy
glossy paper, but for this photo book we use a ด้านนี้
แมท นี่แมทแมท
matte อะ
แมทนี่
Semi coated
แมท Semi coated.
The semi-coated, which is better than matte paper, which will uh, have a more colorful colors in there. So you should buy it. The, the paper is so special.
Pre-order
You should pre-order. Uh, you can pre-order uh, the, the photo books
at
through uh, Thai Ticket Major and Lazada
Lazada Lazada Shop Nadao Bangkok.
and uh, Lazada shop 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 Nadao Bangkok in Lazada until uh, thirty-first August of this year. You should, because the paper is so special. It's paper. It's matte, but it's colorful, guys. Impossible.
หัว
ก็เขามาให้ย้ำเราก็ช่วยเขาหน่อยดิ เออ แต่จริงๆมันเป็นเขาเรียกว่า semi coated นะครับ คือมันจะเป็นกระดาษด้านที่สีสด ย้ำอีกทีนะ Pre-order ได้ตั้งแต่ วันนี้จริงๆ pre-order ได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็
ที่จริงเปิด pre-order มาสักพักแล้วที่เป็นสุ่ม
ใช่
fansign ด้วย แต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นเป็น pre-order เฉยๆนะครับสำหรับ photobook จนถึงวันที่
ใช่
สามสิบเอ็ด สิงหาครับผม
ครับผม ก็ช่วงนี้ว่างๆ อยู่บ้านก็สั่งไปดูกันได้นะครับ ยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม ก็
ครับ
ใครที่ได้รับของอะไรมาก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อซะก่อน แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะครับ ใส่แมส แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีครับผม อ่ะ ช่วย
ครับผมก็ที่จริงก็ช่วงนี้สถานการณ์อย่างที่ทุกคนรู้แหละ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็จะออกจากบ้านหรือไปไหนก็ป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ครับ
ครับผม
ตอบคอมเมนต์ต่ออีกนิดก่อนไป อ่ะ เหมือนจะไปแล้ว แต่ว่ายังอยู่ เพราะว่า
Paper is nice, right? B K P is nicer. Oh, thank you. I'm nicer than paper. P P is so done with Billkin. Perfect. Thank you for speaking English, but please calm down. I don't care how expensive I buy it because love the guy. Thank you มากเลยครับ
No, no, no. You, you, you shouldn't buy it because, because of the special guy. You should buy it because of the paper. Because the paper is, is special.
The page, the, the page is but I'm so sad not to own what I know the paper is so special now, but not the photo. The photo is special.
Even the photo is special. The, the paper is more. The more special.
Billkin. Ha ha ha, Billkin is too crazy. Out of control.
What time is the curfew? Uh, we have to arrive at home before nine P M
ที่จริงเราต้องไปแล้ว พี่กบเตือนแล้วเหมือนกัน
Yeah.
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลงไปเก็บ ของแล้วก็
Yeah, before nine P M
เดินทางกลับบ้านกินข้าวนิดหน่อยครับ
And for all international fans, we hope that you guys will take care of yourself and get away from COVID nineteen. Be safe, stay safe, and Be happy.
Bye bye.
And please consider the paper of the photo book, please, because they, they, they mentioned that many.
Don't worry, honey. It's so hilarious. B K kept to telling how special the paper is.
Just kidding, just kidding นะครับ because uh, actually this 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 photo book will contain of a lot of uh, behind behind the scenes photo and our interviews.
Is it available for in in Lazada เนอะ
Uh, ac- ac- actually, in, in the photo book, the, it, it's a semi-language. It, it
อ๋อ at Thai Ticket Major Okay.
there, there is a Thai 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 version of interview and also English, right?
In English too.
Yeah. So yeah, good news for international fans and semi-quoted.
Handsome as Lucas and Jackson today. Not that much.
Actually, we're good, but paper is better. So yeah, they really mentioned that to me, so I have to to speak up, you know.
Take care, take care of yourself, Billkin and P P take care of yourself too นะครับ
ครับ Take care of yourself. Please stay safe ครับ
แปะ